วันนี้มาเป็นชุดแบบสุภาพเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือชุดไทยจิตรลดาคุณเป็นทางการมากๆใส่แล้วคือเป๊ะนะคะนะคะ ผ้าที่เอามาตัดเนี่ยเป็นผ้าไหมแพรทิพย์อธิบายนิดนึงว่าไหมแพรทิพย์ก็คือไหมที่ประดิษฐ์หรือว่าผลิตจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่ไหมธรรมชาติ ดังนั้น ข้อดีของเขาก็คือราคามันจะประหยัดราคาจะถูกกว่าไหมไหมธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็กระดุมด้านหน้าเป็นทรงเข้ารูปแขนก็จะเป็นแขนกระบอกอย่างที่เห็นเลยค่ะ ส่วนผ้าถุงหรือว่ากระโปรงข้างล่างเนี่ยการตัดเย็บคือดีเป๊ะมาก กระโปรงเนี่ยจะมีซิปอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะทำเป็นป้ายแบบนี้ค่ะคุณเป็นเป็นป้ายให้คุณได้เห็นแบบนี้เลยนะคะ เรามีขนาดเอวของกระโปรงให้เรียบร้อยนะคะ ความยาวก็เหมาะสมมากๆ แล้วทั้งเสื้อแล้วก็ผ้าถุงเนี่ยเราซับผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อยนะไซส์ของเสื้อเสื้อเนี่ยเรามีตั้งแต่เบอร์สามสิบหกไปจนถึงเบอร์สี่สิบแปดคือ อกสามสิบหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่สิบแปดเลยคุณผ้าถุงคุณผ้าถุงเนี่ยเรามีคือเขาจะให้เป็นแบบไซส์ M L X L X X L นะคะก็เอาง่ายๆคือ M เนี่ยเริ่มแต่เบอร์ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหกส่วนสะโพกเนี่ยสะโพกจะบวกจากเอวไปสิบนิ้วอย่างเช่นเอวสามสิบสะโพกจะอยู่ที่สี่สิบดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องสะโพกนี่ความยาวก็อยู่ที่สามสิบหกนิ้วนั่นเองนะคะแล้วจะบอกว่าคุณจะซื้อได้ทั้งชุดก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบแยกก็ได้นะคะเอาเดี๋ยวราคาทั้งชุดก่อนราคาทั้งชุดเลยแม่ค้าจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คุณคุ้มมากยังไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยคุณได้ทั้งชุดเลยถ้าเก็บปลายทาง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะบวกไปห้าสิบบาทส่วนถ้าใครจะแยกซื้อก็ได้อาจจะซื้อแต่เสื้อก็ได้หรือว่าบางคนเสื้อเยอะแล้วอยากจะได้แต่ผ้าถุงไปใส่กับเสื้อที่มีอยู่เต็มตู้เลยก็ได้นะคะเสื้อหรือว่าผ้าถุงถ้าแยกซื้อก็อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบถ้าเก็บปลายทางก็เจ็ดร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะสนใจก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะนี่เป๊ะมากแล้วใส่ไม่อึดอัดคุณส่วนเข็มกลัดนะคะอันนี้เราไม่ได้แถมนะคะลูกค้าสามารถหาเข็มกลัดสวยๆไปแต่งไปเติมได้หรือว่าไม่แต่งก็ได้นะคะโอเคค่ะ